สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้กิจกรรมแม่ลูกวันนี้มีอะไร มาติดตามชมกันเลยค่ะอาเล่ ห้องอะครับ
No, อันนี้ no.
อันนี้น้อง
Oh, no.
โอฮอง อันนี้อะลูก อ่า เราจะไปปลูกต้นไม้กันนะคะ ที่สวนนะคะ ที่ซื้อมาจากลีเดิลนะคะ ราคาประมาณไม่ถึงหนึ่งยูโรนะคะ หลายๆต้นรวมกันก็รู้สึกจะไม่แพงด้วย เพราะสามีซื้อมาเมื่อวานนี้นะคะ บอกราคากำลังลดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมสวนกันนะคะ ค่ะที่เห็นวันนั้นนะคะ หลังจากที่เราถอนลูกไปปุ๊บ แม่ก็เลยโอเค ฉันก็ไปด้วยละกัน <laughs> ไปหมดแล้วค่ะ ถอนทิ้งค่ะ จับใส่ตะกร้าไป อ่า ไม่ต้องถือนะคะ ใส่ตะกร้าไปเลย ตะกร้าอันนี้แล้วก็ ถือไป ปิกนิก ตามมา ไป ตามมาครับ สวนหลังบ้านนะคะ หยิบที่ขุดไปครับ ลาแป้ ลาเปลไป ขุด เดินไปครับ ตรงไหนดีละมุม เดี๋ยวหามุมก่อนนะคะ เดี๋ยวขุดเสร็จแล้ว ปลูกเสร็จแล้วจะนำภาพมาให้ชมนะคะ เราหาทำเลได้แล้วนะคะ แล้วก็จะปลูกตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้นะคะ ต้นที่ปลูกไว้แล้วตอนนี้ก็งามแล้วนะคะ จากปีที่แล้วนี้เล็กนิดเดียว ต้นเท่านี้ แต่ตอนนี้โตเป็นพุ่มเลยค่ะ ทำการขุดนะคะ โอ้โห ดินแข็งมาก เพราะเอาน้ำช่วยค่ะ เนื่องจากว่ามันหน้าหนาว ดินมันแข็ง ขุดไม่ออก อ่ะช่วยกันครับ เออช่วยกันสองแม่ลูกนะคะ ช่วยกันขุดต้นไม้ ไปปลูกนะคะ ขุดลึกๆลูก แข็งแท้เนาะ อ่ะครับ ใส่เลยครับ อ่าใส่ต้นไม้ลงไปเลย ช่วยนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวทำการกลบดินนะคะ กิจกรรมขุด ขุดดินปลูกต้นไม้ลูกก็เอาน้ำมาหล่อ หล่อในหลุมนะคะ จนน้ำชุ่ม จะมีชีวิตรอดไหมคะ ต้นไม้ดอกกุหลาบเอ้ยไม่ใช่ดอกกุหลาบค่ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้องรอดูต่อไป น้ำชุ่มแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ ขุดหลุมนะคะ เพื่อปลูกดอกไม้นะคะ แต่น่าจะ โดน รากน่าจะเน่าก่อน ก่อนที่รอดค่ะ ค่ะ ดอกไม้ที่ลงทำการปลูกกับลูกชาย ถ้ายังมีชีวิตรอดนะคะ เพราะว่าคุณลูกใส่น้ำลงไปข้างใน จะน้ำปริ่มชุ่มไปหมดเลย ต้องมารอดูอัปเดตนะคะ ตอนต่อไป ตอนนี้ก็กำลังเล่น ฉีดน้ำอยู่ในสนามหญ้าค่ะ ต้น olive ค่ะ ถ้าออกผลเขาก็จะเอาผล olive มาทานนะคะ ซึ่งฝรั่งชอบมาก ส่วนตรงนี้นะคะคือกีวี มีแค่ชื่อกับตอค่ะ <laughs> แอปเปิลนะคะ ปลูกงามมากค่ะ ตอค่ะ <laughs> ตอแห้งๆนะคะ งานของลูกชายก็ด้วยการรดน้ำหรือละเลงน้ำลงไปในต้นไม้ ให้มันตายไวๆ <laughs> จะรอดไหมคะ กระต่ายนะคะ กระต่ายป่าแถวนี้เยอะมาก อ่า อ่ะให้สิครับ อ้าว เร็ว ของเด็กค่ะ โดดจ้ำค่ะ เล่นกับลูกนะคะ ลูกชายค่ะ ครัวมาแล้วนะคะ กลับมาจากในสวนก็จะมาทำอ่าปลาค่ะ อันนี้ปลา ปลานี้อร่อยนะคะ แล้วก็ไม่มีก้าง จะทำเป็นเมนูปลาผัดผงกะหรี่ค่ะ เปลี่ยนจากกุ้งเป็นผงกะหรี่นะคะ แต่ว่าไม่โชว์วิธีการทำนะคะ เพราะว่าเคยโชว์ไปแล้ว แต่ว่าจะนำมาให้ดูหลังจากเสร็จแล้วนะคะวันนี้นะคะ เราเปลี่ยนจากกุ้งเป็นปลาผัดผงกะหรี่ค่ะ น่าทานใช่ไหมคะ โอเคค่ะ จัดเสิร์ฟลงที่โต๊ะได้เลยนะคะ แม่ลูกเข้าครัวค่ะ